ก็ก็ยังมีหลายจังหวัดในเขตปริมณฑลกรุงเทพก็เจอฝนนะฮะอย่างเช่นตอนเที่ยง ที่ปทุมธานีนะครับชุมชนหลังโรงพยาบาลภัทรธนบุรี ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะครับบ้านเรือนประชาชนนี่ก็ถูก ลูกเห็บด้วยแล้วก็ถูกพายุหอบหลังคาไปนับรวมแล้วก็ประมาณห้าสิบหลังนะฮะ
โอ้โห
ที่เสียหายบางหลังเนี่ยมองไปเนี่ยเห็นหลังคาบ้านเนี่ยปลิวไป ปลิวไปต่อหน้าเลยอ่ะ เหมือนกับลมวิ่งราวหลังคาบ้านไปเลยอ่ะ
โบไปเลยอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้นี่ยังไม่ยังยังเบา
เหรอ
บางบ้านที่ผมเห็นเนี่ยนี่ที่ไหนเนี่ยนี่ที่จังหวัดอะไรเนี่ย เราก็ไม่ทราบ
ปทุม
ปทุมเลยฮะ
ปทุมธานี
มีบางบ้านเห็นว่าเปิดเลยอ่ะหลังคานี่หายไปเลยอ่ะ ก็ใครที่เสียหายนะครับก็ไปลงชื่อไว้ที่เทศบาลนะครับทางเทศบาลก็จะ ช่วยค่าเสียหายให้นะครับนี่ดูสิฮะศาลพระภูมิอ่ะ
อุ้ย ไปหมดเลย
โอ้โหดูสิฮะ
โอ้โหแสดงว่ามันแรงมากนะเนี่ย
แล้วก็มีที่พัทยานะครับพัทยานี่ก็ตกสามชั่วโมงนะครับ ก็น้ำท่วมฝนตกรถติด ที่อำเภอบางละมุงนะครับ
ใช่ครับ
หนักมาก
แล้วก็มีที่ราชบุรีนะครับดำเนินสะดวกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ลมพายุเนี่ยทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงหัก
อ่า
สามต้นนะครับแล้วก็ล้มทับบ้านของคุณทวัฒน์กีฬารเสนนะฮะได้รับความเสียหายทั้งหลังเลย
โอ้โหเสาไฟฟ้าล้มทับบ้าน
ใช่
โอ้
เสียหายด้วยอันตรายด้วยนะ
โห
เวลาล้มเนี่ยสายไฟมันก็พาดลงมาด้วย
ครับ
แล้วมีที่ไหนอีกที่
ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนี่ฝนก็ถล่มหนักมานะฮะทั้งโรงเรียนทั้งวัดเลยนะครับ
อืม
โรงเรียนวัดราชบูรณะพังเสียหายยับเยินเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณเดือนเมษายนก็ทีหนึ่งละ
ครับ
นะครับก็เจอพายุหนักมาครั้งนี้อีกเมื่อวานนะฮะก็ปรากฏว่าเจอพายุถล่มเข้าไปนะครับโรงเรียนก็พังเสียหายทั้งหมดนะฮะ ตอนนี้ชาวบ้าน นะครับวัดก็ช่วยกันทำทั้งวัดทั้งโรงเรียนเพราะว่า นักเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะครับมูลค่าความเสียหายประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับ
อืมอืม อืมเป็นที่สุพรรณบุรีใช่ไหมฮะ
นะฮะ ครับ
โอ้โห
วันนี้หลายจุดนะเนี่ย
แล้ว
แล้วก็ที่พิษณุโลก
เป็นไงฮะ
พิษณุโลกนี่ปรากฏว่าที่ตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับฝนตกนานประมาณหนึ่งชั่วโมงราษฎรได้รับความเสียหายห้าสิบหลังคาเรือนนะครับโดยเฉพาะหลังคาบ้านถูกแรงลมพัดหายไปทั้งแถบนะครับ
ครับ
โรงเรียนบ้านหนองงาแล้วก็โรงเรียนบ้านกลางวิทยาถูกพายุพัดหลังคาอาคารเรียนก็ได้รับความเสียหายมากนะฮะ
อืม
ฮะ แล้วก็ที่กาฬสินธุ์หลังจากที่เมื่อวานนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
ครับ
นะฮะที่กระท่อมกลางไร่
ครับ
ที่เขาไปเช่าที่นะครับปลูกปลูกอะไรแตงโมไว้ ก็เสียชีวิตวันนี้ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ต้องเตือน ให้ระวังพายุฝนฟ้าคะนองกระจายกับมีฝนตกหนักนะครับ
อืม
เตือนเรื่องฟ้าผ่าด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะว่ามีคนเสียชีวิตในพื้นที่ ก็เตือนละเอียดหน่อยนะจากนี้ไปเพราะว่าความจริงสองสามีภรรยาเนี่ยก็ระวังอยู่แล้วด้วยการปิดมือถือไม่ใช้
ครับ
แต่ก็ลืมไปว่าตัวเองมีพวกตะกรุดทองแดงอยู่ที่เอวอยู่ที่คอ
อืม
ครับ
ก็ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตทันทีนะฮะ
ขนาดอยู่ในกระท่อมนะ
อยู่ในกระท่อม
โอ้โห
ไม่ได้อยู่ที่กลางแจ้งนะฮะ
เออเออเออ
นี่นะฮะ คุณกัมพูก็ถือว่าโชคดีเพราะเมื่อวานนี้ยังทะลึ่งไปเตะบอล
ครับ ที่ <laughs> แหม
โอ้
คือมันลงไปแล้วแล้วฝนมันตกลงมาก็เลย
ก็หยุดสิ
แล้วกลางฝนเลยเหรอ
ไหนๆ กลางฝนเลยไหนๆก็ลงไปแล้วอ่ะ
แล้วใส่ใส่สร้อยใส่อะไรเปล่า
ไม่ได้ใส่ฮะไม่ได้ใส่
ไม่
เหรอ
ก็เลย
ได้ใส่เก็บไว้ก่อนหรือว่าไม่มีจะใส่
ครับ เอาไม่ <laughs> ก็อันเดียวกัน <laughs> ไม่มีจะใส่อยู่แล้ว
อันตรายนะกัมพูอย่าไปทำอย่างนั้นอีกนี่แฟนๆรายการรู้เนี่ยเขาจะเอ็ดตะโลเอาได้
ครับ ครับ
เพราะคุณไม่ใช่คนธรรมดาคือคุณก็เป็นคนของประชาชน
โอ้ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดา
จริงๆ เป็นคนของประชาชนเนี่ยไม่ใช่นึกจะทำอะไรก็ทำ
เออ ครับ
ต้องขอความเห็นชอบจากแฟนรายการก่อน
โอ้โห